ลุง
เฮ้ย
มาทำอะไรอยู่ที่นี่
ขอทาน
มาขอทาน
เออ
อ้าวแล้วพ่อแม่ไปไหน
ตายแล้ว ตายหลายปีแล้ว70 กว่าปีแล้ว
อ๋อตาย70 กว่าปีแล้ว แล้วเมียล่ะ
เมียก็ตาย30 กว่าปี
เมียตาย30 ปี แล้วลูกทิ้งไว้อย่างนี้เหรอ
ลูกทิ้งไว้
อ้าวแล้วทำไมไม่มาสนใจมาขอทาน
ตายก็มีสอง เมาแก่เหล้า
อ๋อลูกกินแต่เหล้าลูกผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงโอ้ทำไมมันทิ้งพ่อได้เนาะโอ้เนาะ ตายตายตายแล้วอ้าวแล้วลูกหลานไปไหนหลานเป็นอะไรไม่มาดู
หลานก็เป็นหมอ
หลานเป็นหมอเลย
เป็นหมอคนหนึ่ง
หลานเป็นหมอคนหนึ่ง
พยาบาลคนหนึ่ง
พยาบาลคนหนึ่ง
ขอตังค์10ตังค์20ก็ไม่ให้
อ๋อขอ10ขอซาวก็ไม่ให้ โอ้ เนาะน่าแล้วลุงป่วยไข้ใครดูแลอย่างเงี้ย
ไม่มีใครดูแล
โอ้ยเนาะ
มาอยู่ที่นี่มันใกล้โรงพยาบาล
อยู่ที่นี่ใกล้โรงพยาบาล แล้วลุงบ้านเดิมเป็นคนที่ไหน
บ้านเดิมอยู่อำเภอสารปะตอง
อ๋อเป็นคนสันปะตองคนบ้านเดียวกับผมเลย
ฮะ
ผมก็ซื้ออยู่บ้านซื้อที่อยู่สันปะตอง
ที่บ้านอะไรอ่ะ
อ๋ออยู่บ้านแม่กา
ตำบลเดียวกันนะ
แล้วตำบลเดียวกันผมซื้อไว้แต่ผมไม่ไปดูหรอกบ้านยังไม่เสร็จ
อ๋อ
เหรอเอาอันนี้พระเหรอเนี่ย โอ้หลวงพ่ออะไรไม่รู้
เออ ไม่รู้
โอเคผมก็ไม่ได้ดูเนาะเก็บไว้อ๋อเป็นฤาษีข้างหน้าเป็นฤาษีอ๋อข้างหลังเป็นพระโอเคคุ้มครองคุณลุงเนาะ
ขอให้ ฮะ
แล้วเนี่ยแล้วจะไปไหนต่อเนี่ย
จะไปโรงพยาบาล
เหรอ
ขอยาพ่น
อ๋อขอ ไหนยาพ่นมีไหมนะยาพ่นอยู่ไหน
ปาก นี่ก็ จะหมดแล้ว
อ๋อ
ซื้อให้คืนนี้
อ๋อ ดูแลตัวเองนะลุงสมัยนี้นะแล้วอยู่แม่น้ำปิงเนี่ยเหรอ ผมก็ไม่มีอะไรหรอกคุณลุงอันนี้ผมให้500นะ
ขอ
นะ
โชคดีนะ
ไม่เป็นไรคุณลุงเอาไว้ซื้อยา
อายุมั่นขวัญยืนนะ
โอเคครับคุณลุงครับโอเคสาธุสาธุนะครับคุณลุงดูแลตัวเองนะ
มาตอนเช้าก็ได้กินข้าว
โอเคโอเค
กินข้าวน้ำทิพย์ข้าวทิพย์น้ำทิพย์
ครับครับขอโทษขอบ
มาสายก็ได้แผ่นเสื้อผ้า
ครับขอบคุณครับลุง
มาสายหน่อยก็ได้ แผ่นผ้าแผ่นเงิน
ครับครับครับขอลุงครับลุงดูแลตัวเองดีๆละผมไปละ โอเค
ขอให้โชค